สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของระยะเลนส์นะครับ ซึ่งแต่ละระยะเลนส์เนี่ยเราจะถอยห่างแค่ไหนมีมุมมองแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะลองให้ดูเลยว่ามีเลนส์ fix เลนส์ซูม แนวตั้งแนวนอนให้ดูหมดเลยนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะเริ่มเลยแล้วกันนะครับ ตัวแรกที่จะเริ่มนะครับก็เป็น ยี่สิบ มิลนะครับ จะรับภาพอยู่ที่ เก้าสิบสี่ องศา ตัวกล้องจะอยู่ห่างจากตัวแบบราวๆ ศูนย์จุดห้า เมตรนะครับ ระยะที่ห่างจากตัวแบบนะผมจะมีการวัดแล้ว แต่ว่าอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเล็กน้อยนะครับ ก็เลยจะเป็นค่าประมาณ ตัวที่สองนะครับเป็นเลนส์ ยี่สิบสี่ มิลนะครับ มุมรับภาพอยู่ที่ แปดสิบสี่ องศา ตัวกล้องห่างจากตัวแบบราวๆ ศูนย์จุดหก เมตร ด้วยระยะยังไม่ต่างกันมาก อาจจะยังไม่ค่อยเห็นความแตกต่างนะครับ แต่ว่าฉากหลังเนี่ยจะละลายมากกว่าแน่นอน เพราะตัวนี้เป็น หนึ่งจุดสี่ นะครับ ตัวที่สาม สามสิบห้า มิล มุมรับภาพอยู่ที่ หกสิบสาม องศา ตัวกล้องจะอยู่ห่างจากตัวแบบราวๆ หนึ่ง เมตร ตอนนี้จะเริ่มเห็นความแตกต่างของฉากหลังและตัวแบบ ตัวที่สี่นะครับ ห้าสิบ มิล แน่นอนครับ เป็นเลนส์ที่หลายคนคุ้นเคย มุมรับภาพอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด องศา ตัวกล้องห่างจากตัวแบบ หนึ่งจุดแปด เมตร ตัวต่อมาตัวที่ห้านะครับ แปดสิบห้า มิล มุมรับภาพอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า องศา ตัวกล้องห่างจากตัวแบบอยู่ที่ สองจุดห้า เมตร ตัวสุดท้ายนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า มิล มุมรับภาพอยู่ที่ สิบแปด องศา ตัวกล้องห่างจากตัวแบบอยู่ที่ สี่จุดหก เมตร จริงๆแล้วเท่านี้นะครับ ก็ทำให้เราเห็นแล้วครับว่าระยะเลนส์แต่ละระยะมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูกับเลนส์ซูมนะครับ ที่เราใช้วิธีเดียวกันในการถ่ายนะครับ ซึ่ง feeling ก็จะคล้ายๆกัน ตอนนี้ผมจะลองถ่ายเป็นแนวตั้งให้ดูนะครับ เริ่มจากระยะแรกนะครับ ยี่สิบสี่ มิล ห่างจากตัวแบบ ศูนย์จุดห้า เมตร ระยะที่สองนะครับ สามสิบห้า มิล ห่างจากตัวแบบ ศูนย์จุดเจ็ด เมตร ระยะที่สามนะครับ ห้าสิบ มิล ห่างจากตัวแบบ หนึ่ง เมตร ระยะที่สี่นะครับ เจ็ดสิบ มิล ห่างจากตัวแบบ หนึ่งจุดห้า เมตร ระยะที่ห้านะครับ แปดสิบห้า มิล ห่างจากตัวแบบ หนึ่งจุดแปด เมตร และระยะสุดท้ายนะครับ ระยะที่หก หนึ่งร้อยห้า มิล ห่างจากตัวแบบ สองจุดสาม เมตร แน่นอนนะครับว่าแต่ละระยะนะครับมีความแตกต่างของภาพเหมือนกันนะครับ ผมก็ถ่ายเป็นแนวนอนของเลนส์ ยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยห้า ไว้ด้วยนะครับ ซึ่งก็สามารถดูได้จากภาพเลยนะครับ อันนี้จะเป็นแถมนะครับ เนื่องจากว่าบางคนอาจจะอยากรู้ว่าถ้ามากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล่ะ ถ่ายมาแล้วจะเป็น feeling ยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูที่เลนส์ตัวนี้กันนะครับ เลนส์ตัวนี้ถ่ายได้ตั้งแต่ระยะ ห้าสิบ มิลจนถึง สี่ร้อย มิลนะครับ ตอนนี้ผมถ่ายที่ระยะ หนึ่งร้อย นะครับ มุมรับภาพอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศา หนึ่งร้อยสามสิบห้า มุมรับภาพอยู่ที่ สิบแปด องศา สองร้อย มิล มุมรับภาพอยู่ที่ สิบสอง องศา สามร้อย มิล มุมรับภาพอยู่ที่ แปด องศา สี่ร้อย มิล มุมรับภาพอยู่ที่ หก องศา รวมระยะ ห้าสิบถึงสี่ร้อย ตอนนี้ผมจะรวมระยะ ยี่สิบสี่ถึงสี่ร้อย นะครับ ให้ดูเลยนะครับว่าความแตกต่างเป็นยังไงบ้างนะครับ และช้าๆอีกทีนะครับ จบแล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า